ทุกวันคุณกำลังตัดสินใจบางอย่างอยู่โดยไม่รู้ตัว บางคนตัดสินใจว่าจะกินอะไร บางคนตัดสินใจว่าจะพูดยังไง บางคนตัดสินใจว่าจะยอมใคร หรือจะยืนหยัดในความเชื่อของตน บางคนตัดสินใจว่าจะเก็บเงียบ หรือจะพูดความจริงให้ใครบางคนได้ยิน แต่รู้หรือไม่ว่า เบื้องหลังทุกการตัดสินใจนั้น มันมีสิ่งหนึ่งซ่อนอยู่ ที่เป็นตัวกำหนดชีวิตคุณ สิ่งนั้นเรียกว่า อธิปไตย ความเป็นใหญ่ในใจ ที่คุณใช้ยึดถือขณะตัดสินใจ คนบางคนใช้ตนเองเป็นใหญ่ คิดเอง เอาเอง เชื่อตัวเอง คนบางคนใช้กระแสโลกเป็นใหญ่ เอาคนอื่นเป็นหลัก เอาสายตาคนภายนอกเป็นที่ตั้ง แต่บางคนใช้ธรรมเป็นใหญ่ ให้ความจริงเป็นเข็มทิศ ให้ความถูกต้องเป็นแสงนำทาง คำว่าอธิปไตยในทางธรรม หมายถึงภาวะที่ถือเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นใหญ่ในการดำเนินชีวิต สิ่งที่น่าคิดคือ แม้คุณจะไม่รู้จักคำเหล่านี้ แต่ชีวิตของคุณกำลังเลือกอยู่ทางใดทางหนึ่ง และทางที่เลือกนั้น อาจเป็นทางที่พาคุณสุข หรือเป็นทางที่พาคุณทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า หัวใจของเรื่องนี้อยู่ที่ตรงนี้ การรู้จักอธิปไตยทั้งสาม ไม่ใช่แค่เรียนรู้เพื่อให้รู้ศัพท์ แต่เพื่อให้คุณเห็นตนเอง ว่าแท้จริงแล้ว ชีวิตที่คุณกำลังใช้กำลังถูกอะไรนำพาอยู่ เพราะอธิปไตยไม่ได้อยู่แค่ในตำรา แต่มันอยู่ในทุกการคิด ทุกการเลือก ทุกการใช้ชีวิตของคุณ หากไม่รู้ว่าตัวเองใช้อะไรเป็นใหญ่ ก็เหมือนคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองเดินตามใคร และหากเลือกผิด ก็เหมือนเดินตามคนตาบอด ไม่แปลกเลยที่จะสะดุด ซวนเซ และหลงทาง ลองมารู้จักทีละข้อ แล้วถามใจตัวเองให้ดี ว่าตอนนี้คุณอยู่ตรงไหน และอยากจะเปลี่ยนไปทางไหน 1. อัตตาธิปไตย ความมีตนเป็นใหญ่ ถือตนเป็นใหญ่ กระทำการด้วยปรารภตนเป็นประมาณ อัตตาธิปไตย คือการถือตนเป็นใหญ่ ไม่ว่าจะพูด คิด หรือกระทำสิ่งใด ทั้งหมดล้วนมีจุดเริ่มต้น จากความรู้สึกว่าฉันเห็นว่าดี ฉันคิดว่าใช่ ฉันจะทำในแบบที่ฉันเลือก ในสายตาของโลกยุคใหม่ มันอาจดูดี ดูมั่นใจ ดูเป็นอิสระ ดูมีความเป็นตัวของตัวเอง แต่ในสายตาแห่งธรรม หากไม่รู้เท่าทัน การถือตนเป็นใหญ่ อาจกลายเป็นรากของความทุกข์ทั้งหมดในชีวิต ผู้ที่มีอัตตาธิปไตยเป็นที่ตั้ง มักไม่รู้ตัวว่ากำลังยึดตนเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล ความคิดใดที่ขัดใจ จะรู้สึกไม่พอใจ คำพูดใดที่ตรงข้ามจะรู้สึกถูกคุกคาม การกระทำใดที่ไม่เป็นไปตามความคาดหวัง จะรู้สึกเหมือนโลกไม่ยุติธรรม ชีวิตภายนอกอาจดูปกติ แต่ภายในคือการต่อสู้ที่ไม่เคยหยุดพัก เพราะจิตที่ถือตนเป็นใหญ่ จะมองโลกผ่านแว่นที่มีเพียงฉัน ไม่ใช่เพียงเห็นแก่ตัว แต่คือการไม่รู้เลยว่าตนเองก็หลง หลงว่าความคิดตนถูกเสมอ หลงว่าความรู้สึกตนคือความจริง หลงว่าความต้องการของตนคือสิ่งที่สมควรได้มา ลองพิจารณาดูให้ดี คุณเคยรู้สึกไม่พอใจเมื่อคนอื่นไม่เห็นด้วยกับคุณไหม คุณเคยโกรธคนที่วิจารณ์คุณ ทั้งที่เขาไม่ได้ผิดอะไรไหม คุณเคยรู้สึกว่าก็ฉันเป็นแบบนี้ แล้วเอาเป็นข้ออ้างในการไม่เปลี่ยนแปลงไหม นั่นแหละ คือเงาของอัตตาธิปไตย เงาที่ทำให้คุณปิดหู ปิดตา ปิดใจ ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดี แต่เพราะคุณยังไม่รู้ ว่าตัวเองตกอยู่ใต้ร่มเงาของอัตตามากแค่ไหน อัตตาธิปไตยไม่ได้แปลว่าผิดเสมอ หากใช้ด้วยความมีสติมันคือพลัง แต่หากใช้โดยขาดสติ มันคือการยึดมั่นถือมั่นอย่างแน่นหนา จนคุณไม่เหลือพื้นที่ให้เรียนรู้หรือเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ผู้ที่ถือตนเป็นใหญ่จึงต้องระวังให้มาก เพราะตนที่ไร้สติจะกลายเป็นเจ้านายที่หลอกคุณตลอดชีวิต หลอกว่านี่คือตัวฉัน ทั้งที่จริงมันคือการสั่งสมของความอยาก ความกลัว และความคาดหวัง สิ่งที่ต้องเจริญควบคู่กับอัตตาธิปไตยคือสติ เพราะเมื่อคุณเริ่มมีสติ คุณจะเริ่มมองเห็นว่าบางอย่างที่คุณเชื่อมั่นไม่ได้ถูกเสมอ บางอย่างที่คุณยึดไว้ไม่ได้จำเป็นอีกต่อไป บางอย่างที่คุณไม่ยอมวาง อาจเป็นต้นเหตุของความเหนื่อยทั้งหมดในชีวิตนี้ คนที่ใช้ชีวิตด้วยอัตตาธิปไตย แต่ไม่เจริญสติ มักจบลงด้วยคำว่าฉันไม่ผิด แม้จะทำให้คนอื่นเจ็บปวดไปทั้งโลก มักปิดตาต่อความจริง เพราะกลัวว่าจะต้องยอมรับว่าฉันอาจคิดผิด แต่คนที่เริ่มมีสติ จะค่อยๆเห็นว่าตนที่ถือนั้น แท้จริงแล้วไม่มีตัวตนถาวร สิ่งที่เรายึดว่าเป็นเรา ก็คือสิ่งที่เปลี่ยนไปทุกขณะ เมื่อรู้ทันอัตตา ใจจะเริ่มวางลง จากที่เคยยึดก็จะค่อยๆปล่อย จากที่เคยตั้งกำแพงก็จะเริ่มเปิดรับ จากที่เคยหวงความเป็นฉัน ก็จะเริ่มเห็นว่าฉันไม่ใช่สิ่งสำคัญเท่ากับความถูกต้อง การถือตนเป็นใหญ่จึงไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่ต้องมีสติเป็นแสงนำ เพื่อให้ตนเองไม่เป็นเงาของความหลง และเพื่อให้การเป็นตัวของตัวเองนั้นเป็นการยืนอยู่บนความจริง ไม่ใช่ความดื้อ เพราะสุดท้ายตนที่คุณถืออาจเป็นแค่ความหลง ที่คุณใช้มันพาชีวิตเดินออกห่างจากธรรม โดยไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย 2. โลกาธิปไตย ความมีโลกเป็นใหญ่ ถือโลกเป็นใหญ่ กระทำการด้วยปรารภนิยมของโลกเป็นประมาณ ถ้าอัตตาธิปไตยคือการถือตนเป็นใหญ่ โลกาธิปไตยก็คือการถือคนอื่นเป็นใหญ่ คนอื่นพูดว่าอะไรคุณก็เชื่อตาม คนอื่นทำแบบไหนคุณก็อยากทำบ้าง สังคมมองว่าอะไรดี คุณก็ยอมเปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้เข้ากับค่านิยมนั้น นี่แหละ คือภาพของคนที่อยู่ใต้อิทธิพลของโลก ไม่ใช่โลกทางกายภาพ แต่คือโลกของค่านิยม โลกของการยอมรับ โลกของกระแส โลกของต้องมี ต้องเป็น ต้องได้ บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังอยู่ในโลกาธิปไตย เพราะมันมาในรูปแบบที่ดูไม่ผิด ดูเป็นคนทันยุค เข้าใจโลก แต่ถ้าใจคุณกำลังเหนื่อย กับการต้องทำตัวให้เป็นไปตามความคาดหวังของคนอื่น ให้รู้ไว้เลย คุณกำลังเดินอยู่ในเส้นทางของโลกาธิปไตย คนที่ถือโลกเป็นใหญ่ มักจะตัดสินว่าอะไรดี อะไรชั่วจากเสียงของคนส่วนใหญ่ ถ้าคนส่วนใหญ่ชอบก็คิดว่าดี ถ้าคนส่วนใหญ่ไม่ชอบก็กลัวจะโดนปฏิเสธ แต่ธรรมะไม่เคยบอกให้เชื่อตามคนส่วนใหญ่ ธรรมะสอนให้พิจารณาว่าอะไรถูกต้องจริง ไม่ใช่แค่ถูกใจ ความถูกใจอาจมาจากกิเลส แต่ความถูกต้องต้องมาจากปัญญา โลกาธิปไตยจึงเป็นกับดักของคนที่ขาดปัญญาในการไตร่ตรอง ชีวิตภายนอกอาจดูประสบความสำเร็จ มีคนชื่นชม มีคนติดตาม มีคนยอมรับ แต่ภายในกลับรู้สึกว่าไม่เคยพอ ไม่เคยเป็นตัวของตัวเอง เพราะทุกย่างก้าวของชีวิต ถูกขับเคลื่อนด้วยคำว่าคนอื่นเขาว่ายังไง ไม่ใช่คำว่าสิ่งนี้สมควรทำไหม ลองมองดูในใจให้ชัด คุณเคยแต่งตัวเพราะกลัวจะถูกมองแปลกไหม คุณเคยเลือกเส้นทางอาชีพ เพราะสังคมยอมรับมากกว่าไหม คุณเคยปิดบังตัวตน เพราะกลัวจะไม่เหมือนคนอื่นไหม ทั้งหมดนั้นคือร่องรอยของโลกาธิปไตย ซึ่งค่อยๆบีบคั้นให้คุณไม่กล้าฟังเสียงหัวใจตัวเอง และต้องใช้ชีวิตแบบที่ไม่ใช่คุณ แต่เป็นสิ่งที่คนอื่นคาดหวังให้เป็น คนที่มีโลกาธิปไตยเป็นที่ตั้ง อาจดูเป็นคนวางตัวดี เป็นที่รัก เป็นที่ชื่นชม แต่ข้างในอาจเปราะบางกว่าที่คิด เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่ได้รับการยอมรับ ใจก็จะสั่นไหว เหมือนโลกทั้งใบพังลงทันที ธรรมะจึงไม่ได้สอนให้เราตัดขาดจากโลก แต่สอนให้เรารู้เท่าทันโลก รู้ว่าสิ่งใดควรเชื่อ สิ่งใดควรฟัง และสิ่งใดที่ควรปล่อยวาง โลกนี้เต็มไปด้วยเสียง แต่ไม่ใช่ทุกเสียงจะพาเราพ้นทุกข์ได้ บางเสียงทำให้เราสงบ แต่บางเสียงก็คือเงาของความกลัว ความอยาก ความหลง ดังนั้นผู้ที่อยู่ในโลกาธิปไตยจึงต้องมีปัญญาเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่ปัญญาแบบโลก แต่คือปัญญาที่รู้จักพิจารณาอย่างแยบคาย ว่าอะไรคือแก่นและอะไรคือเปลือก เสียงของคนอื่น คุณควรฟัง แต่ต้องฟังด้วยใจที่มีสติ มีปัญญา ไม่ใช่ฟังด้วยใจที่กลัวจะไม่ถูกรัก ค่านิยมของโลก คุณควรเข้าใจ แต่ไม่ใช่เพื่อวิ่งตามให้ทัน แต่เพื่อจะได้ไม่หลงทางเมื่อโลกเปลี่ยน ผู้ที่ยืนอยู่ในโลกาธิปไตย แต่ไม่รู้จักใช้ปัญญา จะเหนื่อยกับการรักษาภาพลักษณ์ เหนื่อยกับการเอาใจทุกคน เหนื่อยกับการเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเอง จนสุดท้ายอาจลืมไปเลยว่า ชีวิตนี้เกิดมาเพื่ออะไร แต่คนที่อยู่ในโลกาธิปไตยแล้วใช้ปัญญา จะกลายเป็นผู้รู้ทันโลก ไม่ใช่ผู้หลงโลก ไม่ใช่แค่รู้ว่าโลกคืออะไร แต่รู้ว่าไม่ควรให้โลกมาเป็นเจ้านายของจิตใจ เพราะสุดท้ายแล้ว เสียงของโลกอาจทำให้คุณดัง แต่เสียงของธรรมเท่านั้น ที่จะทำให้คุณพ้นทุกข์ 3. ธรรมาธิปไตย ความมีธรรมเป็นใหญ่ ถือธรรมเป็นใหญ่ กระทำการด้วยปรารภความถูกต้อง เป็นจริง สมควรตามธรรม เป็นประมาณ มีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าความคิดของเรา มีบางอย่างที่มั่นคงกว่าความนิยมของโลก สิ่งนั้นเรียกว่าธรรมะ และคนที่ใช้ธรรมะเป็นใหญ่ในชีวิต คือผู้ที่กำลังเดินบนเส้นทางของธรรมาธิปไตย ธรรมาธิปไตยไม่ใช่แค่การไปวัด สวดมนต์ ฟังธรรม แต่คือการใช้ความถูกต้องเป็นเกณฑ์ตัดสิน คือการยอมรับว่า แม้เราจะคิดอย่างหนึ่ง แต่ถ้าธรรมบอกว่าไม่ควร เราก็พร้อมจะวางความคิดนั้นลง คือการกล้ายืนอยู่ตรงข้ามโลก ถ้าธรรมะชี้ว่าโลกผิด และพร้อมจะย้อนกลับมาพิจารณาตน ถ้าธรรมะเตือนว่าเราหลง นี่แหละ คือความงดงามของจิตที่ไม่หลงตัวเอง ไม่หลงโลก แต่ยอมจำนนต่อสิ่งที่เป็นกลางแท้ คือกฎของเหตุและผล คือสิ่งที่ถูกต้องโดยไม่ต้องมีใครรับรอง คนที่ถือธรรมะเป็นใหญ่ มักจะสงบเย็นโดยไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องเอาชนะใคร ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเข้าใจ เพราะจิตเขามีธรรมะเป็นที่พึ่ง ไม่ใช่คำชม ไม่ใช่เสียงคน ไม่ใช่ความพอใจของตนเอง ธรรมะไม่เคยเปลี่ยน แม้โลกจะหมุนเร็วแค่ไหน ธรรมะไม่เคยหวั่นไหว แม้ผู้คนจะหันหลังให้เท่าใดก็ตาม คนที่ใช้ชีวิตด้วยธรรมาธิปไตย จะไม่ถามว่าฉันอยากได้อะไร แต่จะถามว่าสิ่งนี้ควรทำไหม จะไม่ถามว่าคนอื่นเขาทำยังไง แต่จะถามว่าธรรมะว่าอย่างไร และเมื่อธรรมะชี้ว่าควรละเว้น เขาก็จะวางลงโดยไม่เสียดาย แม้สิ่งนั้นจะตรงกับใจตน แม้มันจะเป็นผลประโยชน์ แม้จะทำแล้วได้ชื่อ ได้เสียง ได้การยอมรับ แต่ถ้ามันผิดธรรม เขาก็พร้อมจะปล่อยทันที เพราะคนที่มีธรรมเป็นใหญ่ ไม่ใช่คนที่เอาธรรมะมาอ้าง แต่คือคนที่เอาตัวเองไปอยู่ใต้ธรรม เขาไม่ใช้ธรรมเพื่อชนะคนอื่น แต่ใช้ธรรมเพื่อละอัตตาในตนเอง นี่คือความกล้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด กล้ายอมแพ้ต่อความจริง กล้าลดอัตตาเพื่อรักษาความถูกต้อง กล้ารับผิดชอบ แม้สิ่งที่ทำไปจะขัดกับความรู้สึก เพราะเขารู้ว่า ความรู้สึกไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ธรรมต่างหาก คือสิ่งที่ควรกราบในใจ และเพราะเขากราบธรรมได้ เขาจึงไม่ต้องกราบใครด้วยความจำใจ ไม่ต้องเอาใจคน ไม่ต้องประจบโลก ไม่ต้องเหนื่อยกับการรักษาภาพ เพราะชีวิตที่ยืนอยู่ใต้ร่มธรรม จะสงบเย็นอย่างแท้จริง จงรู้ไว้ว่าคนที่มีธรรมเป็นใหญ่ ไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ แต่คือคนที่พร้อมจะกลับมาแก้ไข พร้อมจะเรียนรู้ใหม่ พร้อมจะถอย ถ้ารู้ว่ากำลังก้าวผิด และพร้อมจะยืนหยัด ถ้ารู้ว่ากำลังก้าวถูกทาง ธรรมะจึงไม่ใช่แค่คำสอนในตำรา แต่คือเข็มทิศที่ไว้ใช้กลางพายุ คือแสงเทียนในใจที่ยังส่อง แม้โลกจะมืด และคือพลังเงียบที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นคนที่ไม่หวั่นไหว ต่ออารมณ์ของตนเองหรือของใคร ผู้ที่เป็นนักปกครอง ควรมีธรรมะเป็นใหญ่ เพราะอำนาจที่ไม่มีธรรมนำพาความพินาศ แต่ธรรมะที่ไม่มีอำนาจยังนำพาความร่มเย็นให้ผู้คนได้ ผู้ที่เป็นผู้นำใจตนเอง ก็ยิ่งต้องมีธรรมะเป็นใหญ่ เพราะไม่มีศัตรูใดร้ายเท่าใจที่ไม่มีหลัก ไม่มีภัยใดแรงเท่าความหลง ที่อ้างสิทธิ์ในนามของตัวเอง จงเลือกให้ชัดว่าคุณจะยอมให้อัตตานำทางชีวิต จะยอมให้โลกชี้เข็มทิศให้คุณ หรือคุณจะยอมให้ธรรมเป็นผู้นำ เพราะเมื่อคุณวางจิตไว้ใต้ธรรม ชีวิตคุณจะเริ่มอยู่เหนืออารมณ์ เหนือคำคน เหนือความหลง และนั่นแหละคืออิสรภาพแท้จริงที่ไม่มีอะไรซื้อได้ ชีวิตทุกชีวิต ล้วนกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ตนเลือก บางคนอาจรู้ตัว บางคนอาจไม่เคยคิด แต่ไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ ทางที่เลือกก็ยังคงพาเราไป และผลของทางที่เลือกก็ยังคงตามมาเสมอ อัตตาธิปไตย สอนให้เรามองดูตัวเองอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่เพื่อจะรักตัวเองให้มากขึ้น แต่เพื่อจะรู้ทันว่าตัวตนที่เราถือมั่น เป็นเพียงเงาที่เปลี่ยนไปตามความคิดและอารมณ์ ไม่ใช่ความจริงแท้ที่ต้องปกป้องจนเป็นทุกข์ โลกาธิปไตย สอนให้เรามองดูสังคมอย่างมีปัญญา ไม่ใช่เพื่อจะตัดขาดจากโลก แต่เพื่อจะรู้ว่าเรากำลังถูกกระแสพาไป หรือเรากำลังมีหลักของตน ยืนอยู่ในโลกโดยไม่ให้โลกกลืนจิตของเราไป ธรรมาธิปไตย สอนให้เราก้มกราบธรรมในใจ ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความเคารพต่อความจริงอันสูงสุด เป็นการยอมจำนนอย่างสง่างามต่อกฎของเหตุและผล ต่อความดี ความถูกต้อง แม้มันจะขัดกับความอยากของใจเราเองก็ตาม คำว่าอธิปไตยไม่ใช่แค่หลักธรรมในตำรา แต่คือเข็มทิศชีวิตที่ชี้ว่า คุณกำลังใช้ชีวิตด้วยอะไรเป็นที่ตั้ง หากคุณใช้อัตตาเป็นใหญ่ คุณจะยึด หากคุณใช้โลกเป็นใหญ่ คุณจะหลง แต่หากคุณใช้ธรรมเป็นใหญ่ คุณจะพ้น และสิ่งนี้ไม่มีใครเลือกให้คุณได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ยิ่งใหญ่แค่ไหน หรือธรรมดาเพียงใด สุดท้ายแล้ว อำนาจที่แท้จริง คืออำนาจในการเลือกทางของใจตัวเอง จงเลือกให้ดี เพราะทางที่คุณเลือกในวันนี้ จะกลายเป็นชีวิตที่คุณอยู่กับมันในวันหน้า หากคุณเลือกธรรม ชีวิตจะไม่ง่าย แต่จะไม่หลง จะไม่สบายเสมอ แต่จะสงบเสมอ จะไม่หวือหวา แต่จะมั่นคง และจะไม่ต้องวิ่งหนีอะไรอีก เพราะคุณกำลังเดินอยู่กับความจริง ไม่ใช่ภาพลวง ขอให้ทุกคนเป็นผู้รู้ทันอัตตา เป็นผู้มีปัญญาเหนือโลก และเป็นผู้ที่กล้ายืนอยู่ใต้ร่มธรรม เพราะชีวิตที่มีธรรมเป็นใหญ่ คือชีวิตที่แม้จะมีคลื่นลม ก็ยังมีฝั่งให้ถึง แม้จะเหนื่อยก็ไม่หลงทาง แม้จะล้มก็ยังลุกขึ้นได้ด้วยใจที่เบา และพร้อมเดินต่อ โดยไม่ต้องเอาชนะใครนอกจากตนเอง สาธุ